สวัสดีครับ กับเพจขายของเล่นปืนแก๊ปวันนี้ผมมารีวิวนะครับ
ครับเหล็ก จุดสามแปดตัวใหม่ครับ ผมเรียกว่าสามแปดโม่ข้างแล้วกันเนาะเพราะว่าเปิดโม่นะครับ ด้วยการดันนะครับ ออกด้านข้างแบบนี้เลย
นะครับ หล่น โม่ถอดได้นะครับ ตัวปืนเป็นซิงค์อลลอยทั้งตัวนะครับ ปัดเงาได้ ตอนนี้มีแค่สีดำสีเดียวนะครับ สีอื่นยังไม่มีนะครับ สีเงินยังไม่มี ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ นี้เดี๋ยวผมการยิงให้ดูแล้วกันเนาะ
รีวิว
แก๊ป วงแดงทั่วไปนะครับ ไม่ใช่แก๊ปพิเศษอะไรยังไงนะครับ แก๊ปวงแดงทั่วไปเลย นี่ เอ่อ ถามว่าปืนทนไหม ก็ทนนะครับ ผมใช้มาหลายรุ่นแล้วครับ ไม่มีรุ่นไหนที่พังเลยนะครับ ถ้าจะพังก็พังแบบ หล่นเนี้ยครับ
แตก
จะพังผ่านพอดี
โทษที
เอ่อ รายละเอียด
ปืนนะครับ
จากปลายนะครับ มาถึงตรงนี้ ห้าจุดสาม นิ้วครับ ตรงนี้นะครับ ถึง ตรงนี้ สามจุดหก นิ้วนะครับ น้ำหนัก สองร้อย กรัมนะครับ หนักกว่าตัว สามห้าเจ็ด นะครับ ลำกล้องตันนะครับ ตรงนี้ตันนะครับ บอดี้เป็นซิงค์อลลอยนะครับ เหล็กผสม อ่ะ โอเค มายิงกันเลย นะครับ ใส่แก๊ปไปแล้วนะครับ วิธีใส่โม่กลับก็ ง้างนกนิดนึง อ่ะ เริ่มเลยนะครับ แตกทุกนัดนะครับตัวนี้ นะครับ อีกวงหนึ่งนะครับ แตกทุกนัดนะครับ อีกวงหนึ่งครับ ยิงดีมากครับ ผมบอกเลยว่ายิงดีมากๆตัวนี้นะ อืม อีกนัดหนึ่งนะครับ อีกวงหนึ่ง จะได้จบรีวิวเลยนะครับ ลูกค้าที่ถามเข้ามาว่ายิงดีไหม ยิงดีสุดๆอ่ะ ผมบอกเลยตัวนี้นะ คุ้มกับเงินที่ลูกค้าเสียไปแน่ๆ ตัวนี้นะ หมด โอ้ รอบนี้ <laughs> ดันไม่ออก นี่ครับพังเลย กระจายครับ สั่งซื้อได้ที่เพจนะครับ ขายของเล่นปืนแก็ปเหล็กนะครับ ปืนสะสมนะครับ หรือ ไอ ดี Line นะครับ G O F R K U B เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ